วันนี้ประเด็นหลายเรื่องเดี๋ยวต้องรอคุยคุณช่อด้วยผมเอาเรื่องแรกก่อนวันนี้นะครับมาอัปเดตสถานการณ์ทางการเมืองกันก่อนวันนี้หลายประเด็นนะครับแล้วก็วันอังคารปกติก็จะมีการประชุมครม.วันนี้ในการประชุมครม.เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับคือวันนี้มีการนำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 2566 เข้าที่ประชุม เพื่อรอการอนุมัติเพื่อรอการพิจารณาจากคณะรัฐมนตรีสำคัญนะฮะเรื่องของพรบงบ1สำคัญอย่างไร1สำคัญว่าจะเป็นตัวตัดสินนะครับในด่านแรกของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์หรือไม่ถ้าโหวตไม่ผ่าน2ก็คือว่างบที่จัดทำกันมาในปีนี้จะนำไปใช้อะไรบ้าง จะนำไปใช้อะไรบ้างอันนี้สำคัญหลายคนจับตาก็อย่างที่ทราบกันนี้ว่าในงบหลายๆปีที่ผ่านมามันมักจะมีใส่ตรงนั้นนิดเพิ่มตรงนี้หน่อยยัดตรงนี้นิดตัดตรงนั้นนะฮะเอาตัดเงินการศึกษาไปเพิ่มงบกองทัพซื้อเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องงบประมาณเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้ก็มีการนำพรบฉบับนี้แหละฮะเข้าที่ประชุมหัวโต๊ะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแล้วฮะท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละครับ นะวันนี้ก็นำประชุมกัน นะนำประชุมกันซึ่งผลก็คือว่าที่ประชุมเนี่ยมีมตินะครับเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี 2566 ตามที่กฤษฎีกาเขาตรวจแล้วนะฮะพร้อมเอกสารนะ เพื่อเสนอเลขาธิการสภานะครับเป็นเรื่องด่วนต่อไปให้ เห็นชอบตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติพรบงบประมาณเนี่ยขึ้นมาจำนวน 64 คน นะสรุปก็คือว่าวันนี้ที่ประชุมครม.เห็นชอบนะครับขณะที่คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกก็แถลงผลประชุมบอกนี่ครม.เห็นชอบนะพรบงบปีนี้นะครับวงเงินฟังให้ดีๆนะฮะท่านผู้ชม วงเงินปีนี้พรบงบประมาณนะครับ 3,185,000 ล้านบาท โดยคร่าวๆกลมๆก็ประมาณสัก3ล้านล้านนะฮะงบประมาณปีนี้นะครับแบ่งเป็นอะไรบ้างล่ะแบ่งเป็นงบกลางนะครับประมาณสัก 590,000 ล้านนะรายจ่ายของหน่วยรับงบประมาณก็ประมาณสัก1ล้านล้านนะครับรายจ่ายบูรณาการ 200,000 ล้านรายจ่ายบุคลากรประมาณ 700,000 ล้าน รายจ่ายสำหรับทุนหมุนเวียน 200,000 ล้านและรายจ่ายเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐนะครับประมาณสัก 300,000 ล้านแต่โดยรวมๆแล้วก็คือ3ล้านล้าน ซึ่ง3ล้านล้านเนี่ยเดี๋ยวพอวันที่มีการอภิปรายในที่ประชุม ทุกท่านก็คงจะได้เห็นจากบรรดาสสที่จะต้องพิจารณาต้องอภิปรายงบนี้ว่า3ล้านล้านนี่มันถูกแปลเป็นงบอะไรบ้างให้ใครบ้างตรงนี้แหละฮะน่าสนใจ ตรงนี้แหละน่าสนใจทุกท่านต้องรอฟังและติดตามให้ดีนะครับว่างบ3ล้านล้านในปีนี้ถูกนำไปใช้ในอะไรบ้างนะฮะทีนี้หลังจากที่ผ่านแล้วนะฮะเรื่องของพรบงบประมาณครม.ก็มีมติเห็นชอบนายกบอกเลยนะฮะนายกพูดในที่ประชุมครม.บอกว่านี่ พรบงบประมาณขอให้ทุกคนช่วยกันนะเตรียมการให้พร้อมให้เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมายโดยเฉพาะการตั้งกรรมาธิการ เพราะตัวเองเคยได้ยินมาบอกว่าเนี่ยมีกรรมาธิการบางคนเนี่ยไปเรียกรับผลประโยชน์ ไปเรียกรับผลประโยชน์ นะฮะถ้ามีใครมีข้อมูลว่าทำเช่นนั้นให้รายงานมาที่ตัวเองด้วย ถ้ามีใครไปเรียกรับผลประโยชน์รายงานมานะรายงานมาอย่าให้มันเกิดเรื่องแบบนี้อีกห้ามเรียกรับผลประโยชน์ นี่ฮะก็เป็นสิ่งที่นายกเขาสั่งจับตาต่อเนื่องนะครับจากเรื่องของ จากเรื่องของงบประมาณปีนี้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับทางคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงการกำหนดประชุมบอกว่าเนี่ยได้คุยกับทางฝ่ายค้านและคุยกับคุณหมอชลน่านแล้วนะครับบอกเดี๋ยวจะมีการประชุมสภาเกิดขึ้น 25-27 พฤษภาคมนี้แล้วก็จะมีการประชุมเพื่อ พิจารณาพรบงบประมาณนี้นะครับระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 2 มิถุนายน แล้วก็เดี๋ยวในวันที่ 18 พฤษภาคมเนี่ยเดี๋ยวจะส่งเรื่องเนี่ยนะฮะส่งบรรณาเอกสารเนี่ยให้สสไปศึกษารายละเอียดก่อนให้เวลาสักประมาณอาทิตย์เศษๆ2อาทิตย์เดี๋ยว 31 ก็เริ่มอภิปรายกัน นะครับส่วนกรณีที่มีการระบุว่าหากสภาผ่านร่างพรบงบ ในวาระที่1แล้วเนี่ยแล้วถ้ามันมีการยุบสภาจะทำอย่างไรมันจะมีข้ออะไรน่าสงสัยน่ากังวลหรือไม่คุณชวนบอกอย่าสมมุติ เหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้น นะเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นอย่างน้อยสมัยประชุมนี้นะครับก็ต้องทำหน้าที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ฝ่ายบริหารก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนสภานั้นเชื่อมั่นว่าสมาชิกจะร่วมมือกัน นะครับจะร่วมมือกันทำงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นี่ก็เป็นสิ่งที่คุณชวนพูดมานะครับอันนี้คือเรื่องของพรบงบซึ่งจะเป็นด่านแรกนะครับของบรรดารัฐบาลของบรรดาพลเอกประยุทธ์ว่าจะสามารถรอดพ้นไปได้หรือไม่นะครับเพราะว่าโดยหลักแล้วถ้าสมมุติว่ายกมือโหวตแล้วไม่ผ่านเนี่ย ก็สิ้นสภาพนะฮะก็สิ้นสภาพไปก็เพราะฉะนั้นจะเป็นด่านแรกขณะที่ด่านถัดไปที่หลายคนจับตา อภิปรายไม่ไว้วางใจความคืบหน้าอย่างไรคุณชวนบอกตอนนี้ยังไม่มีการเสนอเรื่องมาครับเป็นเรื่องที่ฝ่ายค้านจะต้องพิจารณาในการยื่นญัตติเพราะว่าสามารถทำได้ทั้งสมัยประชุมที่กำลังเปิดและสมัยประชุมหน้าก็ทำได้หมดแต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณชวนบอกตามที่เห็นข่าวก็เห็นว่าจะยื่นเดือนกรกฎาคมนี้นี่นะครับดังนั้นก็ต้องรอดูว่าฝ่ายค้านจะยื่นเมื่อไหร่ สำหรับกระบวนการในสภาเนี่ยโอ้7วันตลอดสัปดาห์ไม่มีปัญหาสามารถจัดให้ได้เลยนะอยู่ที่ว่าจะยื่นมาเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของอภิปรายไม่ไว้วางใจไปดูฝ่ายค้านกันบ้างฝ่ายค้านเขาว่าอย่างไรนะครับวันนี้คุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็บอกว่านะพูดถึงความมั่นใจนะครับ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจบอกว่าการอภิปรายครั้งนี้ฝ่ายค้านเนี่ยเตรียมนะครับฝ่ายค้านเนี่ยเตรียมความพร้อมมา และมั่นใจมากว่าจะทำให้ประชาชนนะครับสส ทั้งฝ่ายค้านทั้งรัฐบาลยอมรับในเหตุและผลในข้อเท็จจริง นะในข้อหาข้อเท็จจริงนะครับทำให้การตัดสินใจในการลงคะแนนเนี่ยมีเหตุผลรองรับเชื่อว่าหลายพรรคอยากทำเพื่อบ้านเมืองอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับประเทศชาติก็อาจจะตัดสินใจนะครับลงคะแนนไม่ไว้วางใจตัวนายกนะครับหรือว่าตัวรัฐมนตรีที่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ โดยเราคาดหมายทุกพรรคนะครับรวมถึงพรรคเล็ก นี่คุณหมอชลน่านบอกคาดหมายทุกพรรครวมถึงพรรคเล็กซึ่งพรรคที่ค่อนข้างมีอิสระนะครับในการตัดสินใจพอสมควรคือกลุ่มพรรคเล็กและกลุ่มพรรคที่แตกออกมาตั้งใหม่เชื่อว่าเราน่าจะได้รับความร่วมมือจากสสที่เห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมือง อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นการพูดหลังจากที่เจรจากันแล้วหลังจากที่ได้มีโอกาสพูดคุยกันหรือไม่หรือเป็นการพูดลักษณะโยนหินว่าเอ้ย เชื่อว่าข้อมูลที่เรามีอยู่จะทำให้คุณตัดสินใจได้ก็ต้องรอดูนะครับเพราะกระแสข่าวที่เห็นมาก่อนในนี้ก็เห็นว่ามีความพยายามที่จะพูดคุยพยายามที่จะไปเจรจากับทางพรรคเล็กกินข้าวกันด้านหนึ่งนะครับก็เพื่ออาจจะเป็นการโน้มน้าวให้เห็นว่า รอบนี้เนี่ยเราก็ต้องการเสียงจากคุณนะเพราะฉะนั้นก็รอดูนะครับ ขณะเดียวกันคุณหมอชลน่านก็ยังพูดกรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยเนี่ยนะฮะ ได้ขึ้นเวทีไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะแล้วก็ชวนพี่น้องนะครับชวนคนเสื้อแดงกลับบ้าน นะนักข่าวก็ถามว่าเนี่ย การชวนแบบนี้จะมีผลต่อพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งหน้าหรือไม่ที่เพื่อไทยก็ตั้งโจทย์ไว้เป็นโจทย์ใหญ่ว่าจะแลนด์สไลด์นี่นะฮะจะมีผลขนาดไหน คุณหมอชลน่านบอกว่าการที่เราจะชนะแบบแลนด์สไลด์นะทุกฝ่ายโดยเฉพาะนะครับที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย นะคนที่สนับสนุนเพื่อไทยต้องร่วมมือร่วมใจกันซึ่งฐานผู้ที่ให้การสนับสนุนตั้งแต่สมัยไทยรักไทย เรื่อยมาพลังประชาชนแล้วก็เกิดกระบวนการคนเสื้อแดงขึ้นในช่วงปี 51 ถึง 53 นะครับเมื่อเราถูกกระทำแล้วก็มีรัฐบาลคสช.ขึ้นมา เราถูกตั้งเงื่อนไขให้มีการแยกสลายแต่ละคนก็กระจัดกระจายกันไป แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือกลไกที่จะมารวมตัวกันต้องห้ามปิดกั้น ฉะนั้นครอบครัวเพื่อไทยจึงเป็นนวัตกรรมนะครับที่จะเชิญคนที่มีแนวคิดและอุดมการณ์ที่ต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยมาร่วมแรงร่วมใจซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เราตั้งใจทำ เราตั้งใจทำ ส่วนใครจะมีส่วนร่วมหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนตัดสินใจนะครับ นักข่าวก็ถามว่า เมื่อมีการมองว่าเนี่ยพี่น้องเสื้อแดงกลับมาเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความขัดแย้ง ครั้งใหม่ครั้งหนึ่งในสังคมหรือเปล่า ในการเรียกกันมารวมกลับมาแบบนี้เนี่ย คุณหมอชลน่านบอกว่าเราไม่ได้ใช้คำว่าเสื้อแดงนะ ความเป็นเสื้อแดงและนปชเนี่ยยังติดตัวเขาแต่เมื่อคุณมาร่วมงานการเมืองกับเราเราเชิญชวนให้เขามาเป็นสมาชิกพรรคครอบครัวเพื่อไทยซึ่งความเป็นครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยนะฮะมีโอกาสในการแสดงออกในเรื่องของสิทธิเสรีภาพโดยเฉพาะสิทธิในการเมืองมากกว่าความเป็นเสื้อแดงและนปช ที่ถูกจำกัดเรื่องข้อกฎหมายหลายเรื่อง เปิดกว้างมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณหมอเนี่ยนะฮะก็พูดตอบคำถามนี้บอกเราไม่ได้ใช้คำว่าเสื้อแดงนะคือใช้ความเป็นเสื้อแดงที่ติดตัวมาเนี่ยนะฮะ แต่ว่าพอมาในเพื่อไทยเนี่ยมันก็จะเป็นสมาชิกปุ๊บก็จะมีโอกาสได้พูดได้แสดงออกมากกว่าความเป็นเสื้อแดงที่ ถูกจำกัดในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ นักข่าวก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่จะเปิดตัวแคนดิเดตล่ะ แคนดิเดตนายกเนี่ยจะเปิดตัวเมื่อไหร่เพราะว่าดูแล้วก็ปูแนวทางกันมาถึงขนาดนี้แล้วคุณหมอชลน่านบอกก็เมื่อเข้าสู่โหมดเลือกตั้งก็เดี๋ยวเปิดแล้วฮะแล้วโหมดเลือกตั้งที่ว่าเช่นมีการยุบสภานะแบบนี้รอประกาศทันทีส่วนจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งหรือไม่นั้นก็เหมือนเดิมนะฮะคุณหมอบอกยังตอบไม่ได้เพราะว่าอยู่ในกลไกการพิจารณาของพรรค แต่ชัดเจนว่าเราจะส่ง3รายชื่อส่วนคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็น1ใน3หรือไม่นั้น ก็อยู่ที่การตอบรับของประชาชนนะอยู่ในกระบวนการพิจารณาก็รอกันต่อ อันนี้คือคนในเขาพูดกันเองนะครับกับเรื่องของการที่ประกาศชัดแลนด์สไลด์เรื่อยมาจนถึงการชวนพี่น้องเสื้อแดงกลับบ้านกลับมาอยู่ในอ้อมอกเพื่อไทย นะอันนี้เป็นมุมมองคนในว่าจะส่งผลอย่างไรเอาไปดูมุมมองคนนอกพรรคในฐานะคู่แข่งกันบ้างอย่างประชาธิปัตย์นะครับ หลังจากที่มีความเห็นดังกล่าวออกมานะครับมีการประกาศออกมาล่าสุดทางฝั่งของประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกนะครับและรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคนะ คุณจุรินทร์ก็พูดถึงบอกเนี่ย กรณีที่ทางเพื่อไทยนะครับเขาชูแคมเปญดึงคนเสื้อแดงกลับบ้านจะมีนัยยะอะไรหรือไม่เนี่ยคุณจุรินทร์บอกก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ทุกพรรคการเมืองจะต้องหาเสียงอย่างน้อยที่สุดนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์การเมืองจะเดินไปตามปกติปีหน้าก็ต้องมีการเลือกตั้งทั่วไป แต่ละพรรคการเมืองจึงต้องมีแนวทางหาเสียงของตัวเองดูว่าฐานเสียงอยู่ตรงไหนซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะส่วนประชาชนจะพิจารณาอย่างไรนะครับก็อยู่ที่บทเรียนของประวัติศาสตร์นะอยู่บทเรียนในประวัติศาสตร์ที่ประชาชนได้ติดตามสถานการณ์นะครับทั้งอดีตและปัจจุบันนะคาดการณ์อนาคตเป็นอย่างไรและสุดท้ายจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนได้ก็เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกตินะครับในการที่จะต้อง ดูว่าฐานเสียงตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วก็มุ่งไปตรงนั้นนะก็ดูแล้วก็คงไม่ได้กังวลอะไรนะครับนี่คือ นี่คือสิ่งที่ประชาธิปัตย์เขามองเข้ามากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็มองได้ในฐานะคู่แข่งนะนี่ก็เป็นมุมหนึ่งนะครับว่าเขามองกันอย่างไรขณะที่ความเคลื่อนไหวทางการเมืองอื่นๆนะครับกรณีคุณพิเชษฐ์นะกรณีคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลนะครับหัวหน้ากลุ่ม16นะฮะพรรคเล็กเนี่ยนะฮะ ล่าสุดเนี่ยคุณพิเชษฐ์ก็ได้ทำหนังสือนะครับถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกนะครับในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อคัดค้านนะมติที่คณะกรรมการข้อกฎหมายและข้อบังคับซึ่งประธานที่ว่านี่ก็คือคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับเขาแจ้งมาเมื่อ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับคุณพิเชษฐ์บอกว่าคือมติดังกล่าวเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบด้วยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองไม่ชอบด้วยข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐเนื่องจากเป็นความเห็นนะครับเป็นเพียงความเห็นของคณะกรรมการไม่ใช่มติที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคดังนั้นบทลงโทษที่คุยกันมาที่ออกข่าวกันเนี่ย บังคับใครไม่ได้อะ บังคับใครไม่ได้นะครับส่วนที่อ้างว่าตัวเองไปตั้งกลุ่มการเมืองในนามกลุ่ม16เคลื่อนไหวโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพรรคอะไรนั้นขอปฏิเสธข้อกล่าวหา เนื่องจากการที่มีกลุ่ม16เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีสส16คนเพื่อต่อรองทางการเมือง ทำลายพรรคตามที่ถูกกล่าวหานะครับแต่หมายถึงกลุ่มบุคคลที่ทำความดี อะไรที่รัฐบาลทำไม่ถูกต้องก็ทักท้วงหากรัฐบาลทำดีก็สนับสนุนนะนี่แกก็มองงี้ แล้วคุณพิเชษฐ์ก็บอกด้วยว่าขอปฏิเสธตามข้อกล่าวหาว่าไปร่วมประชุมกับคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเพราะไม่เคยไปประชุมนะเพียงแต่ไปกินข้าวนะครับไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นก็เป็นปกติตามรูปแบบของบรรดาสมาชิกผู้แทนนะครับก็พบกันในสถานที่สาธารณะไม่ได้เป็นที่ปรึกษาให้เกิดผลเสียแก่พรรคอะไรเลยนะครับก็ขอปฏิเสธนะครับและนักข่าวก็ถามว่า ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้สอบถามพลเอกประวิตรนะครับถึงกรณีดังกล่าวแต่ว่าพลเอกประวิตรส่ายหน้าแทนการตอบคำถาม ก็ไม่ได้ตอบอะไร นะครับในเรื่องนี้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคุณพิเชษฐ์ นะฮะ มาดูความเคลื่อนไหวคนนี้บ้างเมื่อสักครู่เล่าไปแล้วบางส่วนนะครับแต่ว่า มีประเด็นที่เขาให้สัมภาษณ์อีกเรื่องหนึ่งวันนี้น่าสนใจ นะไม่ใช่ใครที่ไหนละฮะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ นี่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขามาอยู่2วันนะบินไปสหรัฐอเมริกานะครับไปพบปะโจไบเดนไปพบปะบรรดาผู้นำประเทศอื่นๆวันนี้กลับมาแล้วนะฮะกลับจริงๆกลับมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วละ สีหน้าหน้าตาก็เหมือนดูแจ่มใสขึ้นนะได้ไปสูดอากาศเมืองนอกกับเขาบ้างนี้นะฮะ และปรากฏว่าระหว่างที่พลเอกประยุทธ์ไม่อยู่เนี่ยทุกท่านก็ได้ทราบกันดีรายการเราก็เล่าไปนะครับบอกว่าก็ มีประเด็นต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของกรณีรัฐประหาร ใช่ไหมฮะหลังจากที่มีกระแส Lazada ขึ้นมา ก็เริ่มมีการจุดประเด็นจากใครก็ไม่รู้เลยฮะอยู่ๆก็พูดรัฐประหารเงียบหรือเปล่าแบบนี้ก็เลยกลายเป็นการลักษณะเหมือนเชิงจุดกระแสรัฐประหารขึ้นมา และคนที่เดือดร้อนก็ไม่ใช่ใครแล้วฮะก็ตัวนายกเองนี่แหละเพราะนั่งเป็นนายกอยู่ถ้ารัฐประหารก็หมายถึงว่านายกคนนี้ก็ต้องออกไป ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นวันนี้ก็สบช่องแล้วฮะนักข่าวเจอพลเอกประยุทธ์ ในฐานะนายกแล้วก็ในฐานะคนที่เคยทำรัฐประหารมาก่อน แล้วก็ในฐานะคนที่อยู่ในกระแสข่าวเวลานี้ถ้ามีรัฐประหารเกิดขึ้นนะครับ นักข่าวก็ถามเลยนะฮะถามเรื่องนี้แหละกรณีที่บอกว่ามีการนำเรื่องรัฐประหารมาพูดในการหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่ามันเหมือนเป็นการปลุกกระแสหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะฮะ ท่านนายกมองอย่างไร พลเอกประยุทธ์บอกโอ้ยก็เป็นเรื่องธรรมดา นะตัวเองไม่อยากจะเข้าไปเกี่ยวข้อง อีกทั้งส่วนตัวเนี่ยฮะก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะก็มีแค่เพียงสิทธิ์1เสียงที่จะไปเลือกเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่พูดมานะถ้าใครพูดย้อนเรื่องเก่าก็กลับไปดูเรื่องเก่าๆมาด้วยกันแล้วกันนะว่าได้ทำอะไรกันไปแล้วบ้างของแต่ละคน พูดกว้างๆนักข่าวก็ถามอีกว่าอ้าวแล้วท่านนายกตั้งข้อสังเกตหรือไม่ว่าเพราะอะไรจึงมีเหตุการณ์ที่มีการหยิบยกเรื่องรัฐประหารมาพูดในช่วงนี้ พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็อย่าไปสนใจสิ อย่าไปสนใจสิแล้วก็ย้อนถามกลับบอกแล้วใครจะไปรัฐประหาร ใครจะไปรัฐประหารใครจะทำ และที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำกันเมื่อไหร่ทำเพราะอะไร ย้อนกลับไปดูพฤติกรรมสมัยก่อนก็แล้วกัน ถ้าใครจะว่านะฮะและบ้านเมืองนี้เนี่ยอยู่มาถึงวันนี้ได้เนี่ยสงบได้แบบนี้เพราะอะไร สงบได้แบบนี้เพราะอะไร แล้วใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นอีก ไม่มีหรอกผมก็ไม่อยากทำ นี่ฮะ นายกยอมผมก็ไม่อยากทำ อันนี้น่าจะหมายถึงตัวท่านเองตอนปี57นะบอกก็ไม่อยากทำ แต่ก็ย้อนถามกลับว่าแล้วที่สงบได้ทุกวันนี้เพราะอะไรล่ะอยู่มาจนถึงได้ทุกวันนี้เพราะอะไรล่ะ นี่นายกแกมีย้อนความจำนะฮะ และในช่วงท้ายนะครับก่อนกลับขึ้นไปบนตึก นะนักข่าวก็เลยถามว่าเนี่ยแล้วมันจะมีการสยบข่าวลือไหมนะการโยกย้ายผบ.ทบ.ในช่วงปลายปีเนี่ยเพื่อไม่ให้มีอะไรเกิดขึ้น พลเอกประยุทธ์ก็บอกเอ้ยยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาตอบในเรื่องนี้ นะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่วันนี้พลเอกประยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์นะแต่ความน่าสนใจมีตรงนี้นิดนึงก็คือว่า เท่าที่ผมดูนี่นะฮะ จากคำถามของผู้สื่อข่าวที่ถามไป ว่าเอ๊ะมีการนำเรื่องรัฐประหารมาพูดอะไรเนี่ยเหมือนเป็นการปลุกกระแสเนี่ย เท่าที่ผมดูนะท่านผู้ชม คนปลุกกระแสมันไม่ใช่คนปราศัยไม่ใช่ ผู้สมัครผู้ว่าหรอกฮะท่านลองไปดูให้ดีว่าใครเป็นคนปลุกกระแสนี้ขึ้นมาเรื่องรัฐประหาร ท่านลองไปย้อนดูนะลองไปย้อนดูนะผมว่าผู้สมัครผู้ว่าเนี่ยก็ไม่มีใครเป็นจุดกระแสนะฮะถ้ามันไม่มีกระแสมาก่อน ใช่ไหม กระแสมันก็ดูแล้วมันก็เกิดมาจากเรื่องของ Lazada ตอนนั้นส่วนใครจะเป็นคนจุดกระแสใครจะเป็นคนพูดและประหารเงียบท่านก็ดูกันเอาเองแล้วกัน นะฮะเพราะว่าคนหลายคนเขาก็คงไม่อยากให้เกิดรัฐประหารขึ้นอีกแล้ว นะและนี่30ปีของพฤษภาธมิฬด้วยเนี่ยมันก็น่าจะตอกย้ำอะไรได้อยู่นะครับแต่ว่านายกก็พูดเอง ไม่ขอพูดแล้วกันนะผมเองก็ไม่อยากทำเหมือนกัน นะฮะ ท่านทำทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ก็เป็นคำสัมภาษณ์จากตัวนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ จากเรื่องของภาพรวมทางการเมืองวันนี้บอกว่ามีหลายประเด็นเราไปดูเรื่องของในวาระ30 ปีพฤษภาธมิฬนะระหว่างรอคุณช่อนี่นะฮะในวาระ30 ปีพฤษภาธมิฬ ในวันนี้17 พฤษภาคมนะครับก็อย่างที่บอกย้อนกลับไป นะครับเมื่อ30 ปีก่อน นะในวันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ น่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับด้วยผลพวงมาจากการรัฐประหารของรสช.นะแล้วก็นำมาสู่เหตุการณ์พฤษภาธมิฬในที่สุดนี้นะครับ ในวันนี้ก็ครบรอบ30 ปีนะครับก็มีการจัดการขึ้นจริงๆทุกปีก็จะมีการจัดงานรำลึกขึ้นทุกปีแต่ว่าวันนี้ก็วาระพิเศษหน่อยนะวาระพิเศษหน่อยในวาระครบ30 ปีนะครับวันนี้งานที่เขาจัดกันก็จัดกันที่เนี่ยฮะสวนสันติพรนะครับอนุสรณ์สถานพฤษภาประชาธรรมที่ถนนราชดำเนินกรุงเทพ วันนี้ก็มีทางคณะกรรมการญาติวีรชนนะครับแล้วก็คณะ กรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยครป.นี่นะฮะมูลนิธิ พฤษภาประชาธรรมนะครับผู้แทนฝ่ายรัฐบาลรัฐสภาตลอดจนภาคประชาชนเขาก็ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาและคนนี้ต้องเห็นหน้าเขาอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับในฐานะคนที่ร่วมเหตุการณ์ดังกล่าวก็มาร่วมงานนอกจากนี้ก็มีคุณอดุลเขียวบริบูรณ์ ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา35นะครับคุณชวนหลีกภัยประธานสภา นะมีผู้แทนของพลเอกประวิตรนะมีคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับมี พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาตินะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ที่เห็นอาจารย์ปริญญานะมีคุณเมธามาศขาวนะครับเลขาคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยแล้วก็อีกหลากหลายท่านนะครับนะที่มาร่วมงานภายในวันนี้นี่ตามที่ปรากฏภาพคือจริงๆงานนี้เนี่ยก่อนจะเริ่มขึ้นนะครับมันก็อาจจะมีดราม่าสักเล็กน้อยกรณีที่ก่อนหน้านี้นะครับมีการจัดงาน เสวนาที่เกี่ยวข้องกับงานนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการไปเชิญหลายคนนะฮะคนทำงานไปเชิญพลเอกประวิตรไปเชิญคุณอภิสิทธิ์นะก็มีเสียงพิพากษ์วิจารณ์อยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ ก็ ทางพลเอกประวิตรก็ไม่ได้มาให้ตัวแทนมานะฮะจากนั้นตอนเช้าก็เริ่มจากนี่นะฮะเป็นพิธีวางมาลานะครับแล้วก็พิธีรำลึก30 ปี แล้วก็ในงานเนี่ยนะฮะทางคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเนี่ยก็ได้ขึ้นกล่าวนะครับกล่าวเปิดงานแล้วก็บางช่วงนะครับคุณชวนก็บอกว่า ก็ขอถือโอกาสนี้เป็นกำลังใจนะครับให้กับญาติวีรชน เมื่อ30ปีที่แล้วนะความพยายามเนี่ยไม่ได้สูญเปล่าความต้องการให้เป็นประชาธิปไตยได้เกิดขึ้น รัฐธรรมนูญ 40 ก็เป็นผลพวงจากการเรียกร้องประชาธิปไตย ก่อตัวมั่นคงมากขึ้นตามลำดับ 30 ปีเนี่ยถ้าเทียบเวลาการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นเพียงแค่1ใน2นะครับแต่มีการเปลี่ยนแปลงมากต่างจากช่วงเวลาที่ส่วนใหญ่อยู่ในการยึดอำนาจ แต่จากปี 35 จนถึงปัจจุบัน เวลาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเวลาประชาธิปไตยแม้จะมีการยึดอำนาจ2ครั้งนะครับพอมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ถ้าเราอยู่ในโลกความเป็นจริงบ้านเมืองเศรษฐกิจเปลี่ยนไปมากมีทั้งบวกทั้งร้ายทั้งลบนะฮะ การเมืองประชาธิปไตยสะดุดด้วยสิ่งที่ไม่คาดคิดคือธุรกิจการเงินนะการทุจริตโกงกินก็เป็นเหตุผลหนึ่งจึงได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งว่าแม้จะได้รัฐธรรมนูญ 40 แต่สุดท้ายก็มีปัญหาถูกรัฐบาลยึดอำนาจนะครับจากเงื่อนไขตัวบุคคล กฎหมายที่ดีกับคนที่ดีต้องไปด้วยกันถ้ามีแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างไรก็มีปัญหา เหตุการณ์นะครับปรากฏให้เราเห็นแม้รัฐบาลจะมาจากประชาธิปไตยแต่ถ้าไม่ยึดประชาธิปไตยไม่ยึดหลักนิติธรรมก็เกิดปัญหา ไม่รู้แกหมายถึงใครเหมือนกันนะฮะไม่รู้แกหมายถึงใครเหมือนกัน นะครับแล้วแกก็บอกเนี่ยอย่าง3จังหวัดชายแดนใต้นะก็เป็นเคสแบบนี้นะฮะจนรัฐธรรมนูญเพิ่มบทบัญญัตินะครับ อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนและเพิ่มวรรค2ว่าทุกฝ่ายต้องยึดหลักนิติธรรม แต่ระหว่างใช้รัฐธรรมนูญ 40 มีการละเมิดเงื่อนไขนี้นะครับ30 ปีเราได้บทเรียนที่เป็นประโยชน์สู่การฟันฝ่าประชาธิปไตยในอนาคต นอกจากหลักที่ดีคนต้องดีด้วยแกก็เน้นย้ำนี่เป็นช่วงหนึ่งที่ คุณชวนก็พูดนะครับในช่วงของการเปิดงานจากนั้นก็มีสลับสับเปลี่ยนขึ้นมานะครับก็มีทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่านนะครับก็ขึ้นมาพูดเหมือนกันนะก็บอกช่วงนึงก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมงานรำลึกแบบนี้ นะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับจากนั้นก็มีการทำกิจกรรมนะวางมาลาวางอะไรนะฮะแล้วก็มีตัวแทนจากองค์กรต่างๆได้ร่วมกัน ขุดดินรดน้ำปลูกต้นไม้มงคลนะครับจำนวน3ต้นจาก17ต้นที่บริเวณสวนสันติพร นะแล้วก็นี่แหละฮะมีคุณชวนมีคุณหมอชลน่านนะครับมีคุณทวีอาจารย์ปริญญาก็ร่วมกันปลูกต้นไม้เช่นเดียวกันและเนี่ยฮะมีพวงมีมาลาจากนายกก็ส่งมานะฮะแล้วก็วันนี้ก็อีกคนหนึ่งที่มาร่วมงานก็คือคุณอนันต์ปัญญารชุนนะครับวันนี้ก็มาร่วมงาน
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ